สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิป 2 มาแล้วจ้า โอ๊ย ช่างกันดิ ช่างงานอะไรแค่นี้ดิ ช่างงาน อย่าคือแม่ญิงนี่ได้ เอ้ย คือแม่ญิงดิเอ้ย คือแม่ญิงแค่นั้นนี่นะ เอ้ย คือแม่ญิงแค่นี้ พี่น้อง แม่ญิงหรือผู้ชายพี่น้อง เดี๋ยว อย่า ไอ้ โอ้ย ช่างมาดิ ช่างมาหน่อยดิ เอ้ย แย่ขึ้นเฮือน เอ้ย พี่น้อง สิแห่ขึ้นเฮือนได้พุ้น เอ้ย ขึ้นเฮือนใหม่แล้ว อย่า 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 อยากแนมเบิ่งอีหยังดอก เออ นี่เจ้าของเฮือนหาบเองเลยค่ะ เอ้ย จ้า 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 เอ้ย จ้า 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 เอ้ย เห็นลายหมอนพี่น้องพุ้น เอ้ย อย่าเล่นน้ำลาย ปาดแปด ปาดแปดนะ เล่นน้ำลายแล้วนั่นนะ สิเริ่มแห่พี่น้องเอ้ย
ฮะ เบิ่งยังลูก โอ้ย ฮะ
แนมแหละแนมอีก
อี เบิ่งยังกันน่ะ โอ้ย มานอนซ้ำ ดีใจเลยขึ้นเฮือนใหม่ โอ้ย
เฮ้ย หัวจะหยาบบ่งาม
สร้างมาดิ
เถียงกับยาย
ตื่นเต้นบ่ ตื่นเต้นบ่ครับ
โอ้ย สร้างมาดิ
ถือกันขังเนาะ
สร้างมาดิ เฮ้ย แม่นม เฮ้ย แม่นมอย่าออกให้นะ เอ้ย พี่น้องก็อยากให้เห็นหน้าสภาพสาวเอื้อยตอนนี้ ไม่เป็นตาเบิ่งเลยตอนนี้นะ โอเค ไปหาบเงินหาบคำขึ้นเฮือนขึ้นซานไป เขาก็สิเริ่มแห่ โอ้ย ปลาปากขึ้นแล้วหนึ่งตัวค่ะ ไปไปไป ใส่ฝนหายแก้วเด้อ ไผสิหว่านฝนหายแก้วนั่นอยู่ไส
ใส่ละผู้สิหว่านนะ คนละทางเก็บอยู่
หนูผู้หนึ่งสิแล่นญาติเก็บนี่ ฮะ อิหยังเกาะ
มีใบร้อยใบพันไหน
มีใบพันเต็มอยู่คุณอาเอ้ย
ไปบ้านแม่นาง
มานะ หว่านให้มันครบสามรอบ
อ้าว ลูกสร้าง ลูกสร้างบ่ได้
มาบ่ทัน มา มา มา
ไป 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 เริ่มพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิขึ้นนี่ เอาเฮ็ดก่อน ตะเว็นขึ้น ไป ไป แห่ก่อนโลด อีแม่เฮาน่ะนั่งถ่าพี่น้อง
ไป ไป
ไป ผู้หว่านฝนหาแก้วพี่น้องเอ้ย
ก่อน เออ หม่องสิหว่าน
หว่านไปหน้า
แม่นบ่
เออ
สรุปหว่านทางหน้า
หว่านไปหน้า หว่านไปทางหน้า หว่านไปหน้า อ้าว อ้าย แหน่ บ่ทันซ้ำ หมานค้ำหมานคูณ ค้ำคูณ ค้ำคูณ
สิบ่ครบสามรอบ
หว่านแฮงๆ เด้อ บ่ได้เก็บนำแน่ เกือบมาบ่ทันเลย
พี่น้องเอ้ย ก็สิเวียนสามรอบเนาะ
ไปสมัครเรียนหา
อยู่ไสว่าเหรียญเนาะ คือบ่เห็นจักเหรียญวะ
อีหยังหว่านไปว่าลุงนี่ตีเลยนี่
จ้า
อ้าว พี่น้องเอ้ย
โอ้ย พี่น้อง
ว่าทางหลังเนี่ย เบิ่งได้พี่น้องเอ้ย เก็บนำ
ไม่ไหวกำลังหว่านไปหน้าอย่างเดียว
เออ เก็บเงินเก็บคำพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่เช้าลุกแต่เช้า เก็บเงินเก็บคำ
หาบเงินหาบคำขึ้นเฮือนขึ้นยาว เอาขึ้นเฮือน แม่นขึ้นยาว โอ้ย เหรียญห้ากรอกแกรกเลยมึงนึงนี่ โอ้ย เออ ใส่ อ้าย ขนมนี่ นี่ห่อหนึ่งนะเก็บแน่
มาดิ กินอยู่
แห่ขึ้นเฮือนบ่าวดาวพี่น้องเอ้ย อ้าย นี่ได้แล้ว
เออ นี่ นี่ อ้าว นี่ นี่
เอา เอา
นั่น เอาไหม เออ ได้เด้อ สักไปย่างมัน
เย่
เออ เฮาเห็นบ่ เฮาเห็นหั่นแหละ
เออ โอ้ย บ่สมกับเพิ่นให้เด้ โอ้ย สองฮอบแล้วเด้อพี่น้อง
สองแล้ว
อีกฮอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย สามฮอบ สามฮอบ เป็นพิธีขึ้นเฮือนทางฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย ขึ้นยามเช้าพี่น้องเนาะ มื้อสันวันงาม มื้อสันวันดี โอ้ย อีหยังวะ บ่ทันซ้ำแหม คนก็บ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้อง
มาแล้วก็ถาม มาแล้วใกล้ขึ้นแล้วก็ถามติ
ฮอบที่ 3 แล้วพี่น้อง
หลาย ใส่บ่บกจกกินบ่เบิด
แม่น
กินบ่บกจกบ่เบิดเลย ขาวพุงอยู่
เขาเจ้ากินแล้วตัวนั้นลูก ตัวนี้ก็บ่เอา ตัวนั้นก็บ่เอา
จบแล้ว สามฮอบแล้ว เจ๊แสดงกับอาพุธคือยังบ่มาเนาะ ฮอบสามฮอบแล้วพี่น้อง อ้า พี่น้อง ขนมนี่ขนม
ได้ ได้มาเบิด ได้ ได้มา
พี่น้องมุมเก่ามุมเดิมฮะ ฟังเพิ่นถามกัน
ได้สั่งมาไปหางัวควาย เงินคำ หาเงิน
บาดนี้เงินคำ คำแก้วก็ได้มาต้อนมาค้ำมาคูณอยู่บ่พ่อ
ได้มาเบิดซุแนว ได้เนื้อสัตว์เบิดได้แนวอยู่แนวกิน
เอาว่าได้เบิดสิ่งซุแนวเลย ขอมีมนต์พักผ่อนผู้ข้าขอลาขอช่วยเด้อพ่อพราหมณ์เอ้ย คันสิมาค้ำคูณลูกหลาน
มาค้ำมาคูณมาหั่งมามีให้ลูกให้หลานประคุมสมเด็จ
โอ้ย
พี่น้องเพิ่นก็สิหดน้ำ
ขอช่วย เคราะห์ก็บ่ได้เอามานำ กรรมก็บ่ได้เอามาเกี่ยว ตัวเป็นเขียวก็บ่ได้ ขอได้เอามากอด คือมาเฮือนเขากอด ให้ปลาเลี้ยงเพียงปลาหนังนี่แหละ ล้างแล้วก็บ่ขี้ตมบ่ติด ขี้ฝุ่นก็บ่ติด เอียงสาภาพงาม พ่อพราหมณ์มนต์เพิ่นพักผ่อนเด้อ เสนาอำมาตย์ก็เบิดสุผู้สุคน
โดย หาบเงินหาบคำนี่ค่ะ
บาดนี้บ่าวเอ้ย มีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยแล้วบาดนี้ค้ำคูณหนุนขึ้นเด้อบ่าว หน้ามือเนาะ โอ้ย
สาธุ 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 เพิ่นก็สิมีพิธีของเพิ่นพี่น้อง เอิก เอิก <laughs> โอ้ย จะสร้างมาเด้ สร้างมาหน่อยนี่เด้
น้องมอดคือว่าถ่ายคลิปน้องมอด พอแล้วบ่
พอแล้ว พอแล้ว เข้าไปเบิ่งข้างใน
โอ้ยเนาะ กินแล้วจ่ายเนาะ โอ้ย ไปขาย ไปขายบัดนี้
นี่ เออ อยู่ในห้องเลยพี่น้องเอ้ย ไฟก็ยังบ่ทัน อ้าว เปิดหน้าต่าง เอาเข้าวางไสนี่
เปิดเป็นเครื่อง มันก็เป็นแซง บ่ มองตก
ขึ้นเฮือน เบิ่งป้าหั้นนะ เบิ่งคักเบิ่งแน่แท้ เอ้ย คือเบิ่งคักแท้ผู้ เอ้ย
เกือบมาบ่ทัน
นี่สองเอื้อยน้องพี่น้อง อันนี้คือป้าใหญ่ ป้าใหญ่แล้วก็เฒ่าพ่อ แล้วก็อาสุ แล้วก็ผู้นี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นตาบอดนี่แหละ แล้วก็มีน้องหลายคนเนาะ พ่อน้องมอสเป็นลูกชายหล่าหมู่ ไอ้น้อง เฒ่าพ่อก็ยังบ่เห็นมาอยู่ เอ้ย เอาช่างนี่ เออ เพิ่นก็สิทำการแบบเป็นพิธีของเพิ่น เออ อีแม่ล่ะ ก็อีแม่ซ้ำบัดนี้ โอ้ย คนก็จ่ออยู่นะอีแม่เนาะ เออ อีแม่ตีนปกตีน อีแม่ตีนบ่วิด อีแม่ปกแน่ เออ นั่นแหละ ถ้าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไก่ขันพี่น้องเอ้ย ฉันชอบตอนนี้แหละ
ชอบไก่ขัน
หนูชอบตอนนี้แหละค่ะ เพิ่นนอนจักหน่อย จักโมงเลยแม่ตอนนี้บ่ 3 โมงเช้า นอนพี่น้อง
บ่พอค่อยแล้วมันเย็นเลย
เอ้ย
อันเทื่อที่หนึ่ง เทื่อที่สอง
พ่อพราหมณ์เอ้ย ใส่ขันขันได้
เสียงม่วนเด้อนี่ เสียงไก่
มาค้ำมาคูณ
ฮะ เลขสิออกตัวใดเนาะบาดนี้
เอียงหูฟังพี่น้อง
เลขสิออกตัวใดเนาะบาดนี้
คันว่าเพิ่น
จับใส่ก้อนปันให้แก่เฮา
โดย
จับแขนเขาพระก่อนกอไก่ จับใส่ก้อนปันให้แก่เฮา เบิดก็บ่แล้ว คนมาเกี่ยวน้อย
โอ้
เพิ่นว่าจับจังนี้จงเขามานอนว่าซั่นเด้
โดย พ่อพราหมณ์ขันพระจงพระงามเนาะ เงินคำกำ
คูณ ค้ำคูณ ค้ำคูณ พี่น้อง
มาเป็น พ่อพราหมณ์มาค้ำมาคูณลูกหลาน พ่อพราหมณ์เด้อ ไปพ่อพราหมณ์มาเด้อ พักผ่อนข้างนอก กินข้าวกินปลานำลูกนำหลานได้
นี่แหละค่ะ พิธีเพิ่น แต่เก่าน่ะสิมีสู่ขวัญ แต่นี่บ่มีพี่น้อง ธรรมดา ธรรมดาผูกแขน ใส่แล้วผ้าผูกแขนเฮา เตรียมสิผูกแขนพี่น้อง พ่อพราหมณ์ก็มาค้ำมาคูณให้แล้วเนาะ อัดประตูกึบกับพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ผ้าผูกแขน พาข้าว ผ้าผูกแขน อยู่ไสล่ะบัดนี้ กับพาข้าวพาน้ำ เงินห้าแก้ว
เงินเน้นๆ พี่น้อง พวกแบบว่า
ตั้งมาเอาเงินเอาคำ อลีอลอ โพดโพ
สบายดีพี่น้อง มีแต่ใบพัน
ยังรอพาข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไปบุกเยี่ยมเป้า
เธออยู่พี่น้องเอ้ย
ตุ่นน้อยบ่
แน่นอนเดินมือให้เด้อ
ตุ่นน้อยบ่ ตุ่นน้อยบ่
ช่างมันดิ นี่มาแล้วค่ะ ผ้าผูกแขนกับข้าว กับต้มไข่ พาข้าวมาแล้วพี่น้อง
จะได้ผู้ชายบัดนี้
ยังบัดนี้ ยังลาบน้ำตก มาแล้วพี่น้องเอ้ย พาข้าวมาแล้ว เตรียมผูกแขน เปิดพัดลมบ่ เข้ามา เจ้าเฮือนเจ้าซาน อารมณ์บ่จอยแล้ว ปลาปากขึ้นสองโตเลย
แขน
ในคานได้เท้าข้างๆ คนน่ะ
ก็คือเข้ามานะแม่ มาซ่านำลูกนะ
เข้ามานะแม่อะ
ไปน้องเข้าไป
ไปดองเข้าไป
มอบผ้า มอบผ้าขาว มอบ
<laughs>
นี่ก็มาพาข้าวพาปลา แม่ความนั้นได้หายตายอยู่เป่าที่เฮือนใหม่ ใส่สังกะสีดีต่อไป มีอายุสุขภาพเข้มแข็ง
สาธุ
กินให้กินให้เกินต่อไป เงินบ่ขาดถุง เงินดอลลาร์บ่ขาดไทย ปันมาเงินมาคำตัวนี้ต่อไป
สาธุ
ให้มีความสุขความสบายกายเด้อ
สาธุ สาธุ อารมณ์บ่ดี พี่น้องก็อยากนอน สิผูกแขนซะก่อนพี่น้องเนาะ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นผูกแขน แล้วเฮาจั่งสิผูกแขนให้ ถ้าเพิ่น แล้วเฮาก็เตรียมไปงานดองพี่น้องเอ้ย สิไปงานดองเลย ผูกข้อต่อแขนพี่น้อง รับเจ้าบ้านเจ้าเฮือนใหม่ โอ้ย ก็สั่นแล้วเด้ ไผผูกแขนกัน โอ้ย ยาวอยู่ ผูกแขนพราหมณ์ก่อน ลืมผูกแขนพราหมณ์
ผูกแขนพราหมณ์นี่มาผูกคนก่อน ต่อไป ได้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน ให้เพิ่งพาละอีตัวนี้ต่อไป มีอายุวัณโณ 100 พัน 7,000 พรรษาพุ้นละ อยู่ดี คือผู้ชมหาไอ้แต่จมูก
สิผูกแขนกับเจ้าเฮือนก่อนพี่น้องบัดนี้
เอาไปแม่ไปจับพ่อแม่โต แม่เอา มาเซยเอามาแม่
นอนฝันเอาเลขเด้อมื้อแลง
นะ วันที่ 1 สิมาตาม ใกล้สิฮอดแล้วบ่เนี่ยนะ
บ่ได้ยินเพิ่นให้พรซ้ำ
เต็มๆ แล้ว วันที่ 1 สิมาตาม
เอาอันน้ำแข็งเอามา
สาธุ
สีได้บาดนี้ได้ เกินตอนนี้ต่อไป มันจะจบให้ลงต่อไป
ขึ้นเฮือนแล้วก็ผูกแขนพี่น้องเอ้ย ผูกแขนแล้วก็เฝ้าเฮือนบัดนี้ก็ได้ 3 คืนพี่น้องเอ้ย บ่ให้ออกจากเฮือนจนกว่าสิครบ 3 คืนเนาะ บ่ว่ายามกลางเว็นหรือยามกลางคืน บ่ให้ขาดคนในเฮือน บ่ให้ผู้ใดออกไปในเฮือน แบบว่าคันอยู่ก็อยู่คนหนึ่งหั้นนะ บ่ให้ขาดคนในเฮือน ผูกแขนฮับบักหมาน้อย โอ้ย โอ้ย พาสิเข้าผูกแขนซะก่อนพี่น้องเนาะ เฮาก็เตรียมไปงานดองต่อ เดี๋ยวสิบ่ทันงานดองอีก ไปส่งเขยนำอีกบ่จัก ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมผูกแขนอันน้องชายก่อนพี่น้อง